สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ อร่อยตามมา วันนี้ จะทำสลัดให้กิน เห็นแตงไหมครับ ใช้แตงนี่นะฮะ ผักชี ล้างให้สะอาดหัวไม่เอา ขึ้นช่าย ล้างให้สะอาด นะครับ ทุบๆมันหน่อย ทุบๆนะครับ ตัด ใบก็ใช้ได้ใบ เอาใบเยอะไปก็ทิ้งนะโอเค เก็บไปก่อน พัก มา ดูแตง มาดูใกล้ๆนะครับ ตัดตรงนี้ออกก่อน นะตัดตรงนี้ออกก่อน ทุบมัน ต้องทุบนะไม่ทุบ ไม่อร่อย ทุบแล้วก็หั่น ไม่ต้องใหญ่มาก อุ้ยกระเด็น ทุบแรงหน่อยนะให้มันแตกนะ ต้องทุบให้มันแตกนะครับ ทุบให้มันแตก ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากเลยขนาดนี้ สวยมาก เราเอากระเทียมตบใหม่นะครับผม ไม่เอา ทำเสร็จแล้วนะ กระเทียม เป็นพระเอก สับ สับ เราต้องการเอากลิ่นกระเทียม มันไม่ยากไม่ยากไม่ยากง่ายนิดเดียว เมนู Chef Long ไม่มีอะไรยากแล้วสบายสบาย โอเค กระเทียม ขิง สัก ช้อนหนึ่งโอเค พริกขี้หนู ซ้ำนี่ก็พอซ้ำนี่ก็พอ ไปตามกันมา เราหั่น เลมอน ใส่เลมอน พอ เม็ดไม่เป็นไร ว้า เปรี้ยวปาก แค่นี้พอโอเคไป อ้าวมาดู เรามีอะไรมั่ง มีจิ๊กโฉ จิ๊กโฉจีนเนาะแล้วจิ๊กโฉไทยก็ได้นะครับ กระเทียม เลมอนพริกขี้หนู ผักชี ขึ้นช่าย นี่ หอยดองหอยดอง หอยดอง เดี๋ยวเอาน้ำมันออกก่อน มันจะออกเค็มๆอยู่แล้ว นะครับ เอาน้ำออกก่อน ทีนี้เรามาทำกันเลย เรา น้ำมัน อันนี้ ทำให้ร้อน ปล่อยมันก่อนเรามาทำซอส มาดู อันนี้ซีอิ๊วขาวนะ ซีอิ๊วขาวแตง เราไม่พอเราก็เพิ่มใหม่ได้แต่อย่าทำทีเดียว ทีเดียวเค็มเกินเพราะหอยดองมันก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวจิ๊กโฉ ไม่ต้องเปรี้ยวมาก ก็ นะครับ ทีนี้ปรุง ถ้าที่บ้านมีชูรสก็ใส่ชูรส ไม่มีก็คนอร์นิดหน่อย คนอร์นิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย น้ำมันงา น้ำมันงาขาดไม่ได้ เห็นไหม นะ คนให้เท่ากันก่อน ให้เท่ากันก่อน ชิมดูก่อน หอม น่าจะซีอิ๊วขาวไม่พอ เพิ่มไปนิดนึง โอเค ทีนี้ สำคัญมาแล้ว ใส่น้ำมันร้อนๆนะ ใส่น้ำมันร้อนๆลงไป นะ ลืมไปน้ำมันเขียว เดินไปน้ำมันเสฉวน ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้ เราไม่ใส่จะได้ไม่ได้หมาล่าไม่เผ็ด เราไม่ใส่ซีอิ๊วขาวเราใส่น้ำปลาก็กลายเป็นยำไทยนะแต่อันนี้เป็นของจีนยำจีนสลัดจีน นะครับ โอเค เรารอให้มันเย็นนิดนึง นะครับ อันนี้เยอะน้อยอยู่ที่เรา นะไม่ต้องเยอะมาก โอเคพอ นิดหน่อยมันจะได้ ทาลิ้นอร่อย นะครับ พริกขี้หนู ใส่ลงไปเจ้าเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย เราไม่เผ็ดก็ใส่น้อยหน่อย นะครับ เพื่อความสะอาด งั้นเราใส่เลมอนใส่ลงไป โอเคเย็นแล้ว ใส่นี่ลงไป ใส่กระมังเลย ที่ทุบแตงกวาเพราะอะไรมันดูดซับได้ง่าย ดูดซอสอะ ซึมซับได้ง่าย นะ ต้องทุบให้มันแตก ชิมดู ได้ หอยดองของเรา ใส่ลงไป หอยดอง ขึ้นช่ายต้นขึ้นช่าย ผักชี ใส่ไป กินน้ำมันงา กินน้ำมันงา กินจิ๊กโฉ่ว กินดูป่ะ น้ำลายแตก ถ้าไม่เปรี้ยวก็ ใส่นี่ไป จบ เอ้ยยังลืมโอ้ยตายแล้ว เดี๋ยว มาเราใส่จาน นี่ อันนี้ได้คะแนนไป เห็นป่ะ ใส่จานเลย โอ้ สีสันน่ากินมากเลย ตากล้องกลืนน้ำลายใหญ่แล้วผมได้ยินตากล้องกลืนน้ำลาย ถ้าไม่ใช้หอยดองเราใช้แมงกะพรุนก็ได้นะ แมงกะพรุน หัวแมงกะพรุน โอเค นี่ ท้ายสุดสุดท้าย ต้องเอาถั่วทอดนี่นะ ถั่วอื่นไม่อร่อยนะ เนี่ย โรยถั่วไป นี่ สลัด แตงกวาหอยดอง สลัดแตงกวาหอยดอง อย่าลืมมาไปทำดูนะครับ กด Subscribe